มิ่งขวัญนั่งแท่นหัวหน้าเศรษฐกิจพรรคพลังประชารัฐ นักวิชาการชี้ รุ่งหรือร่วง 8 ธันวาคม 2565 รองศาสตราจารย์หหิรักษ์ สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่า คิดไม่ถึงจริงๆว่าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ เพราะดูเหมือนคุณมิ่งขวัญจะตั้งข้อรังเกียจพรรคพลังประชารัฐว่าเป็นฝ่ายเผด็จการมาโดยตลอด และไม่เพียงไปเข้าสังกัดพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น คุณมิ่งขวัญยังจะเป็นกำลังสำคัญที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติอีกด้วย คุณมิ่งขวัญได้รับการสรรหาให้เป็นผู้อำนวยการองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย อสมท ซึ่งเคยเฟื่องฟูจากการเป็นผู้นำในด้านการผลิตรายการข่าวในรูปแบบใหม่ ทันสมัยกว่าโทรทัศน์ช่องอื่นๆ แต่เริ่มตกต่ำหลังจากการเมืองเข้าไปก้าวก่ายในการแต่งตั้งผู้อำนวยการ และโทรทัศน์ช่องอื่นๆ ปรับปรุงรายการข่าวจนตามทันกันหมด คุณมิ่งขวัญได้อาศัยความรู้และประสบการณ์จากด้านการประชาสัมพันธ์และการตลาด ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของอสมทจนดูทันสมัยขึ้น เรียกชื่อใหม่จากทีวีช่อง 9 มาเป็นโมเดิร์นไนน์ทีวี และได้ดึงคุณกนก รัตนวงศ์สกุล และคุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดามาจัดรายการข่าวในนามบริษัทไร่ส้มจนโด่งดัง ก่อนที่จะเกิดมีคดีทุจริตที่ทำให้คุณกนกและคุณสรยุทธ์ต้องแยกทางกันอย่างเด็ดขาดจนทุกวันนี้ จะเห็นว่าพื้นฐานการศึกษาและประสบการณ์ของคุณมิ่งขวัญคือด้านนิติศาสตร์ การขายการตลาด การประชาสัมพันธ์ ไม่มีด้านเศรษฐศาสตร์เลย นี่คือความเข้าใจผิดในวงการการเมืองที่ไปเข้าใจว่าคนที่ทำงานในภาคธุรกิจทุกคนเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นคนละเรื่องกัน หากให้คุณมิ่งขวัญมาปรับภาพลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐให้ดูทันสมัย ไม่เฉมเชย เพื่อให้อยู่ในสายตาของคนรุ่นใหม่ คุณมิ่งขวัญน่าจะทำได้ดี แต่ถ้าให้มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรค น่าผิดฝาผิดตัวเสียมากกว่า รองศาสตราจารย์หหิรักษ์กล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.